การปรับ ตามนี้ครับ กิน VRAM ไป 6.16 ใน RTX 3080 และ 2K HDR Mode On กับฉากที่เล่นไม่ผ่าน ไม่รู้จะสู้มันยังไง เมมก็
After you, I
ใช้ไป
Such a gentleman.
7.4 มีทั้งหมด 10 ใช้ 7.5 core clock เอ้ย mem clock 9,502 เมกะเฮิรตซ์ core clock 1,700 1,800 วิ่งราวนี้ พัดลมหมุนอยู่ 68 องศา เอ้ย 68% แต่กินไฟ power supply กินไป 321.7 วัตต์ ส่วน CPU กินไฟ TDP 64 วัตต์
Now we're even. It's always like this with you.
อยู่ที่ 64 องศา 63 ทำงานแค่ 44% frame rate ได้ขนาดนี้ ถือว่าดันได้ดีเลยครับ มันทั้งสอง เอามันออกจากฉันไปตัวหนึ่งอ๋อ ต้องเอาออกจากไอ้นี่ไปตัวหนึ่งต้องไปล่อให้แน่เลยนะ คือล่อให้ คราวนี้ผมลง Resident เอาไว้บน M.2 นะ WD Black
Shit, can't get through the armor.
ต้องล่อให้ไอ้ตัวนี้มาตามผม เฮ้ย อุ้ย โอ้ย โอ้ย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  เออกดสวิตช์สิเพื่อน หรือกูกดวะ กดแล้ว ไม่ใช่อ่ะ มันให้เล่นยังไงเนี่ย โอ้ย จะตายแล้วอ่ะ ผสมสิ ตายแน่เลย เออ เนี่ย ล่อตัวนี้มาแล้ว แล้วก็ล่อตัวนี้ด้วย นี่ไงมาเด ทั้งสองตัวมานี่เลย เอ้า แล้วทำไมอย่างเงี้ย โอ้ย ล่อยังไงวะ เออมาดิ เอากดทันไหม มันก็ไม่ทันน่ะ เนี่ยดูดิมันรู้อ่ะ มันรู้เว้ย แม่งฉลาดไอ้ห่า เฮ้ยเนี่ยดูดิมันรู้ อ๋อต้องฆ่าไอ้นี่ก่อน อุ้ย โอ้ย ขอกระสุนหน่อยโอ้ยตายพอดีกู ขอกระสุนหน่อย โอ้โห โค
No me jodas.
ตรจะยากก็คือต้องยิงไอ้หานั่นจน หลังมันขึ้นปีศาจออกมาอย่างนี้หรอ วิ่งเบสที่ 2.6 แต่ว่าตอนนี้บูทไป 4,200 ก็คือ 4.2 นะครับ ได้ใจความแรง จะผ่านไหมเนี่ยถามจริง โอกาสผ่านมีไหมนะ ตอกยิงน้องแกะน้องยิงน้องแกะ ไป จุดระเบิดเหมือนเดิม เหมือนที่เคย วางลงไป หลบ บุ้ม ตูม
Give me a heads up next time.
ไป ลุยต่อเพื่อนแหม
You handle yourself pretty well.
อย่าหวั่นไหว สิ
You sure you're just a researcher?
ไปเลย
Just an average guy who happens to be quite the
เอ้ยของ จะเล่นผ่านได้ยังไงคิดอยู่ ไปเร็วเร็ว เข้าไปเลย ไม่ต้องดูแล้วเนี่ย แท็บ ก็คือยิงไอ้ตัวไม่มีเกาะให้ตาย
Two of them. One for each. Leave this one to me.
โดนแล้ว อ๋อมีมีด รอดว่ะ 6เฮ้ย
Shit, can't get through the armor. Drop it into the hatch!
เฮ้ย เฮ้ย อุ้ยแม่งหุบเข้าไป
This one's on me! Sorry.
ออกกระสุนได้เรื่อยๆอย่างนี้สบายเลย กันนำเด เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โดนแล้ว โอ้โหฮ่า โอ้ชิบหาย ยิงกันนำขอกระสุนหน่อย เอ้ยขอกระสุน เออขอบใจ
How thoughtful.
เฮ้ย โอ้โห
None left.
ตายพอดี ไม่ไหวยากเกินกับเพกแล้ว โอ้ย โอ้ย อุ้ย เออ เรียบร้อยไปหนึ่ง ตายไม่ตายวะเนี่ย ตายเนาะ
This other one's not gonna be easy.
อีกตัวหนึ่งไม่ใช่ง่ายเลย กดอันนี้เอา เฮ้ยอย่า อย่า
It moved!
โอ้โห เฮ้ย อีกทีนึงก็ไม่ผ่านก็เดี๋ยวมาดูตัวสินค้ากันนะครับว่าสวยขนาดไหน ทั้งบอร์ดทั้ง CPU นะ ใช้ปืนสั้นไปอ่ะเพราะว่ามันได้ฟรีจากเพื่อน เพื่อนให้กระสุน อันนี้จะกระหน่ำยิงใส่มัน ให้มันผูกลากเง่าด้านหลังมันออกมาก็จัดการ เนาะ โอเคไหม ตามนี้นะแผน ของเราตามนี้เลยนะ ระหว่าง MP4 กับ MKB อะไรโหดกว่า
Give me a heads up next time.
ไปเอ้ยทั้งไป
You handle yourself pretty well. You sure you're just a researcher?
กันเลย
I'm just an average guy who happens to be quite the ladies' man.
อีกทีหนึ่ง ยิงหน้ามัน ประหยัดกระสุนไว้ เพราะว่าเล่นโหมด Professional มันยาก ผ่านไปเลยไม่ต้องดู skip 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 ไปวิ่งเก็บของ เตะ เก็บ เตะเก็บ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  ไปแบบเก็บ อ๋อให้มันตัวบังกันก็ได้นี่หว่าเล่นบั๊ก เล่นบั๊กให้ตัวมันบังกัน ไปหลบ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โหมึงตัวมึงใหญ่ขนาดนี้มึงเสือกกระโดดได้อีก โอ้ย เรียบร้อย นี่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 แน่ นี่แน่นี่แน่นี่แน่เอาไม่ตายวะ ไอ้ห่าอึดด้วย ลูกศูนย์ เฮ้ยไอ้ห่านี่มาทำไมเฮ้ยเอ้ยไม่ใช่แล้ว เออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหย เฮ้ยไอตัวนั้นจะตายแล้วทำไมไม่ฆ่าตัวนั้นก่อน เออจบไปหนึ่ง ตายอีกตัวหนึ่งก็ไล่เราอยู่ทำให้มันไล่คนอื่นดิเฮ้ยมันยังไม่ตายว่ะ
Appreciate it.
อ๋อตายแล้วตายแล้ว เฮ้ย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 
Sorry, keep our friend busy for me. Where do you think you're going?
เฮ้ย โอ้โหย จะไปชนะยังไงวะมันเร็วอ่ะ อ้าวเพื่อนหายไปไหนอ่ะ เฮ้ย
Leon! Over here!
อะไรวะ ให้กูทำอะไรกูจะตายแล้วให้กูทำอะไร
Livery!
อ๋อ
Got a little present just for you. Leon, shoot it!
โอเค กด กดเลย ไปซะเถอะมึง ผ่านแล้ว เก่งขนาดไหนก็แพ้ลาวา แต่แข็งแกร่งจากไหนก็แพ้ลาวา ฮ่าฮ่า อีกนิดเดียวกูม้อยแล้วเนี่ย เลือดที่เติมเลือดอยู่ไหน
Oh yeah.
โอ้เย่บ้าเลยจะตายแล้วจ้ะ เออ ไหนไอ้ดอกไม้แดงเมื่อกี้เห็นแป๊บๆป่ะ หายไปไหนแล้ว ไม่รอดนะเนี่ย ไม้สีแดงไม่มีว่ะ หายไปเลยอ๋อเนี่ย แต่สีเขียวไม่มีเห็นดิ ไม่มีสีเขียว ไอ้นั่นขอเพื่อนเอาก็ได้ งั้นครับกระสุนอื่นไป มี 41 นัด ไปออกไป save แล้วไปดูสินค้ากันจ้า ผ่านแล้ว มาเอาขึ้นไปเปิด โอ้โห ให้คนเจ็บ ขึ้นหลังคนเจ็บอ่ะ
How's it look?
อยากให้มันเล่นได้2คนจังเลย คงจะสนุกน่าดู
There. It's open.
เอ้า ไม่เห็นมันจะเปิดเลย ออกไปหาประตูนี้ save save ด่วน
Well, that was
ยาเขียว
Keeping those things cooped up down here.
ดอกไม้เขียว เออ
The
มางั้นม้อยแล้วนะ เอ้า เขียวก็เขียว
underground here is sacred to them.
อ๋อ ดอกไม้แดงอีก
See, this is where they discovered Las Plagas.
โอ้ย ที่ save อยู่ไหนจ๊ะ
Preserved inside
อ๋อ กระเพก
amber.
จะตาย แล้วอ่ะ
Of course they did.
โอ้ย เขียว3อันก็ได้วะ กินไปเถอะ เขียว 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 เต็มหลอดเปล่า โอ้โห ไม่เต็ม อีก
Not looking so good.
ไป so good so good เลยนะ เอาให้ดู นี่ ให้ดูมือมั่ง ไป แล้วถ้าเราปิดอย่างนี้เลยล่ะ จะเห็นชัดหมดเลย นี่ แล้วค่อยเปิด นี่อะไรอีกวะ มันยังไม่เจอจุด save อีกเหรอ
You're not suggesting.
อ๋อ save แล้ว โอเค เดี๋ยวมาดู
Do you?
ตัวสินค้ากันนะครับ save รอดตายแล้ว หมด professional chapter 11 โอเค ไป ออก test กันอย่างเมามัน บอร์ดดีดี CPU ก็ดีดี แต่บอร์ดใบนี้ต้องลง driver card LAN ก่อนนะ มันถึงจะเห็นอินเทอร์เน็ตนะ อย่าลืมนะจ๊ะ แล้วไม่ต้องลงด้วยซ้ำเขาเรียกอะไร แค่ต่อเน็ตมาด้วย Wi-Fi ก่อนก็ได้ หรืออะไรก็ได้ แล้วเดี๋ยวมัน auto detect driver หรือจะโหลด driver มาลงเองก็ได้ครับ CPU Z สภาพสวย กี่ core กี่ thread นะลืมนะ สำหรับi5 11400 เป็น6 core 12 thread นะ ว้าวเลย บอร์ดก็นี่ Z590-A Pro ใส่กับ Gen 10 11 เนาะ แรมก็ใส่ไป 32 กิกนะครับ มาดูตัวสินค้ากัน ว่าสวยงามขนาดไหน ความสวยงามนั้นจะสวยขนาดไหนปึ้งมีทั้ง 11400 และ 11500 นะครับ 11500 แรงกว่าหน่อย โอ้โหแน่นมาก แน่นจริง เปลี่ยน power ใหม่ใช้ super power มันแน่นขึ้น RTX 3080สวยๆจ้ะ โอเค และ นี่ Windows NVMe ใช้ Kingston A2000 และนี่ที่เพิ่งได้มาใหม่ที่บอกว่าเพิ่งเข้ามาเป็นตัวเล่นเกมResident เมื่อกี้ก็คือ Black WD Black SN 750 SE เร็ว แรง นี่ก็ Windows อีกตัวนึง ตัวนี้มี M.2 Armor นะครับ อยู่นี่เดี๋ยวจะใส่ให้ดู แต่ว่าจะ หยิบ CPU มาให้ดูก่อน ตัวบอร์ดต่อไฟได้8+4เลยนะ ตัวสำหรับพิน CPU นะครับ โคตรแข็งเลยอ่ะ โอ้ แข็งจังเลย ดู CPU ก่อนเนาะ จะถอดแรมถอด24 พินไว้ก่อน บอร์ดใบนี้ใส่พัดลมได้อื้อเลย แกร่งๆเลย M.2 ใส่ได้3สล็อตอ่ะโหแน่นจังวะ โหโคตรแน่นเลย อ่ะ CPU สวยครับ มีตรงนี้นิดหน่อยที่เป็นรอยกดทับหน่อยนึงเล็กน้อยไม่มีผลการใช้งานอุณหภูมิดี รอยน้อยนิดงาม มีประกันถึงเดือน10 2024นะครับ เดี๋ยวจะทำโปรไฟล์ลงขายนะ X 1 3 5 M 1ถูกไหมวะ100ใช่ใช่ดูผ่านกล้องมันดูยาก และข้างหลัง นี่ อยากให้สวยกว่านี้เดี๋ยวผมถูยางลบให้ตอนนี้ดู ถูให้ดูเลย ถูเลย ใช้ดี เราถูยางลบถูอย่างนี้นะ ถูให้หน้าสัมผัสมันสะอาดนะ แล้วก็ต้องปัดฝุ่นเพราะเดี๋ยวขี้ยางลบหล่นไปในเมนบอร์ด นี่ ดูสิครับ เพียงถูยางลบปุ๊บ โอ้โหถ้าถูก่อน test น่าจะลื่นกว่านี้อีกอะ ลืม test ก่อนแล้วค่อยมาถูโอ้เงาวับเลย แจ่มเลยอ่ะ ผ่านไปสำหรับ CPU พร้อมกล่อง ก็คือนี่เอง แทน CPU พร้อมกล่อง และเมนบอร์ดแสนสวยใบนี้พร้อมฝาหลัง แข็งแกร่ง ถึกถึกสภาพดีดี ฝาหลังครับ เหมือนจะเคย test ไปแล้วรอบหนึ่งแต่ครั้งนี้เอามาจับมา test กับ เขาเรียกอะไร11400ก็เลย หยิบจับมาเลย อ่ะ ด้านไหนวะเนี่ยด้านนี้ ปิดคืนก่อน ปิดคืนเขาก่อนนะ อันนี้ต้องเป็นด้านซ้ายแน่ๆเพราะว่ามันใหญ่ เฮ้ยใช่ป่าวะ ใช่ดิ ส่วนอันนี้เล็กหน่อยก็ด้านขวา อ่ะ ดูขากันก่อนเลยขาเมนบอร์ดว่างามขนาดไหน ดูสิครับ โอ้ เป๊ะไหม เป๊ะไหมจ๊ะ อยากรู้ว่าใกล้กล้องได้ขนาดนี้แล้วมันจะเป็นยังไง ปิดนะปิดคืองานดีเลยแล้วก็กันไว้ก่อน นี่ กันกระแทกไว้ก่อน โอ้ยร้อยนิ้ว ที่เหลือก็ดู รอบๆนะครับ มุมดี serial number ก่อนดีกว่า ตามนี้เลย ได้ใบนี้เลยรหัสนี้เลย เอาเลขตัวท้ายนะ2102013413ได้ใบนี้เลยนะครับใครชอบใบนี้ โอ้โห มีปุ่มให้กดเคลียร์ BIOS ได้แล้วก็ Type C DisplayPort HDMI USB แล้วก็ภาคเสียง ถึกๆน้ำหนักค่อนข้างมีน้ำหนักนะใบนี้หนักตรงนี้แหละผมว่าหนักอยู่ ถึกๆดีอะ แล้วก็มีตรงนี้ต่อไฟเพิ่ม มีช่อง SATA 1 2 3 4 5 6 นะและนี่ช่อง service จากโรงงานเวลาไปที่ให้เขาจัดการเกิดปัญหา นี่ก็ USB 3.1 ด้านหน้า 3.0 หรือ 3.1 วะ 3.1 อ่ะเสร็จแล้วครับสำหรับบอร์ดและ CPU ผ่านไปด้วยดี 1 2 แชะ โอเคครับคลิปนี้เป็นอันเสร็จสิ้นสมบูรณ์ขอบคุณที่รับชมมากๆเลยนะครับ ขอบคุณที่กดติดตามนะครับขอบคุณมากครับ
ยามราตรียังฝันถึงวันเก่า